สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายทุกท่าน เคยไหมครับที่ตื่นมาแล้วปวดเมื่อย ท้องอืด หรือมือเท้าเย็น ทั้งที่อากาศร้อน เรามักคิดว่าเป็นเรื่องปกติของคนแก่ แต่นั่นคือสัญญาณเตือนภัยเงียบครับ ในฐานะหมอ ผมทึ่งกับยายบัววัย เก้าสิบเจ็ด ปี ที่แข็งแรงโดยไม่พึ่งยา ด้วยสูตรขิงนึ่งก้นครัว วันนี้ผมจะสอนวิธีทำที่ถูกต้อง โดยเฉพาะเคล็ดลับการนึ่งที่คนส่วนใหญ่ทำผิดจนไม่ได้ผล ถ้าท่านมีอาการเหล่านี้ พิมพ์คำว่า ใช่ ด้านล่าง แล้วไปดูวิธีแก้กันครับ ส่วนที่หนึ่งทำไมต้องเป็นขิง ปรัชญาการกินหัวไชเท้าในหน้าหนาว และกินขิงในหน้าร้อน ความเข้าใจผิดมหันต์ที่คนส่วนใหญ่ทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัว คือการคิดว่าอากาศร้อนตับแลบแบบบ้านเราต้องสู้ด้วยน้ำเย็นเจี๊ยบหรือน้ำแข็งเท่านั้น หลายท่านพอกลับมาจากข้างนอกเหนื่อยๆก็รีบเปิดตู้เย็นกระดกน้ำเย็นเข้าปากทันที หารู้ไหมว่านั่นคือการลาดน้ำเย็นลดลงบนเตาไฟที่กำลังคุกรุ่น ซึ่งทำร้ายกระเพาะอาหารอย่างรุนแรง ในฐานะหมอเนี่ยผมขออธิบายกลไกนี้ให้เห็นภาพครับ เมื่ออากาศภายนอกร้อนจัด ร่างกายอันชาญฉลาดของเราจะขับความร้อนออกทางผิวหนังทำให้เลือดส่วนใหญ่เนี่ยไหลเวียนไปอยู่ที่ผิวหนังและแขนขา เพื่อระบายความร้อน แต่ผลที่ตามมาคืออวัยวะภายในช่องท้อง โดยเฉพาะกระเพาะอาหารและม้าม จะเกิดภาวะที่เรียกว่าพร่องความร้อน หรือมีความเย็นสะสมอยู่ข้างใน ยิ่งท่านเติมน้ำแข็งลงไป ก็ยิ่งทำให้ระบบย่อยอาหารหยุดชะงัก เหมือนเครื่องยนต์ที่ถูกน็อกด้วยความเย็น นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนโบราณถึงมีคำสอนที่ลึกซึ้งว่า หน้าหนาวให้กินหัวไชเท้า หน้าร้อนให้กินขิง ไม่ต้องไปรบกวนหมอ หรือคำกล่าวที่ว่ากินขิงสามแผ่นในตอนเช้า มีคุณค่ามากกว่าดื่มน้ำแกงโสมคนเสียอีก ขิงไม่ใช่แค่เครื่องเทศธรรมดา แต่มันคือสมุนไพรที่มีฤทธิ์ทุดอุ่น ซึ่งเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ดวงเล็กๆ ที่เข้าไปจุดไฟในระบบย่อยอาหารของเรา สำหรับผู้สูงวัยอย่างเรา ร่างกายไม่ได้ผลิตความร้อนและเผาผลาญได้ดีเหมือนสมัยหนุ่มสาวแล้วครับ ท่านเคยสังเกตไหมว่าวันไหนที่ท่านทานแตงโมแช่เย็น หรือดื่มน้ำหวานใส่น้ำแข็งเยอะๆ ตกบ่ายมา มักจะมีอาการท้องอืด แน่นท้อง มีลมในกระเพาะ หรือบางทีก็ถ่ายเหลวโดยไม่ทราบสาเหตุ นั่นไม่ใช่เพราะอาหารเป็นพิษเสมอไป แต่เป็นเพราะกระเพาะของท่านเย็นเกินไปจนย่อยอาหารไม่ได้ ยายบัวมักจะบอกผมเสมอว่า ขิงคือเพื่อนแท้ในหน้าร้อน การกินขิงเป็นประจำจะช่วยขับไล่ความชื้นและความเย็นที่ฝังลึกอยู่ในตัวเรา กระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น และเมื่อเลือดลมดี ภูมิต้านทานโรคก็จะดีตามไปด้วย ท่านจะไม่เจ็บป่วยง่ายๆ ไม่ต้องกังวลเรื่องโรคแทรกซ้อนที่มากับอากาศเปลี่ยน ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากให้ท่านทำตั้งแต่วันนี้ คือการมองขิงในมุมมองใหม่ ไม่ใช่แค่เครื่องเคียงในจานอาหาร แต่เป็นยาอายุวัฒนะที่จำเป็นต้องกิน โดยเฉพาะในช่วงหน้าร้อน ลองเปลี่ยนจากน้ำเย็นมาเป็นน้ำขิงอุ่นๆหรือทานขิงดองสูตรคุณยายดูครับถ้าท่านเห็นด้วยกับหมอว่าสุขภาพที่ดี เริ่มต้นที่การดูแลกระเพาะอาหารและเชื่อว่าสุขภาพคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด รบกวนช่วยพิมพ์คำว่าสุขภาพ ลงในคอมเมนต์ด้านล่างให้หมอชื่นใจหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าท่านพร้อมที่จะดูแลตัวเองไปพร้อมกับผมครับส่วนที่สองขั้นตอนที่หนึ่งการทำความสะอาดและความลับของเปลือกขิงข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดเชื่อไหมครับว่าร้อยละเก้าสิบของคนที่ทำขิงกินเองที่บ้านมักจะตกม้าตายตั้งแต่ขั้นตอนแรกนี้เลยครับ เรามักจะชินกับการล้างขิงแบบผ่านๆเปิดน้ำก๊อกไหลผ่านแล้วถูๆหรือบางท่านอาจจะขยันเกินความจำเป็นด้วยการบรรจงปอกเปลือกขิงออกจนเกลี้ยงเกลาเพราะคิดว่าทำแบบนั้นจะสะอาดกว่าและดูน่ากินกว่า แต่หารู้ไม่ว่านั่นคือการทิ้งของดีที่สุดไปอย่างน่าเสียดายและอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ท่านกินขิงแล้วรู้สึกไม่สบายตัวแทนที่จะแข็งแรงครับลองนึกภาพตามหมอนะครับ ขิงเป็นพืชหัวที่เติบโตอยู่ใต้ดินมันคลุกคลีอยู่กับดินโคลนปุ๋ยและเชื้อแบคทีเรียสารพัดชนิดมานานนับเดือน การใช้น้ำเปล่าล้างเพียงอย่างเดียวไม่สามารถกำจัดสิ่งสกปรกที่ฝังลึกตามซอกหลืบหรือไข่พยาธิเล็กๆที่มองไม่เห็นได้หรอกครับถ้าเรากินเข้าไปสิ่งสกปรกพวกนี้อาจไปสะสมในร่างกาย ก่อให้เกิดปัญหาท้องเสียหรือติดเชื้อได้ง่ายๆโดยเฉพาะในผู้สูงวัยอย่างเราที่ภูมิต้านทานไม่ได้แข็งแรงเหมือนหนุ่มสาวและเรื่องที่สำคัญที่สุดที่หมอต้องขอย้ำเตือนเลยก็คือ เรื่องเปลือกขิงครับ ในตำราแพทย์แผนไทยและจีนระบุตรงกันอย่างน่าทึ่งว่าเนื้อขิงนั้นมีฤทธิร้อนหรือเปรียบเสมือนหยาง ส่วนเปลือกขิงนั้นมีฤทธิเย็นหรือเปรียบเสมือนยิน ธรรมชาติสร้างสองสิ่งนี้มาคู่กันเพื่อให้เกิดความสมดุลครับมีคำกล่าวโบราณว่าเหลือเปลือกไว้ให้ความเย็นปอกเปลือกออกให้ความร้อนถ้าท่านปอกเปลือกออกหมดแล้วกินแต่เนื้อขิงเพียวๆท่านจะได้รับแต่ความร้อนจัดเข้าสู่ร่างกายยายบัวเคยเล่าให้หมอฟังถึงเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่ชอบกินน้ำขิงต้มเข้มข้นโดยปอกเปลือกออกหมด แกกินได้ไม่กี่วันก็บ่นว่าเจ็บคอร้อนในปากแห้งและหงุดหงิดง่าย นั่นเป็นเพราะร่างกายได้รับพลังงานความร้อนมากเกินไปจนเสียสมดุลครับการเก็บเปลือกไว้จะช่วยคานอำนาจกันทำให้เราได้รับความอบอุ่นเลือดลมไหลเวียนดีแต่ไม่ร้อนจนเกินไป สบายตัวกำลังดีครับและวิธีเตรียมที่ถูกต้องและสะอาดหมดจดต้องทำอย่างไรหมอจะบอกสูตรลับให้ครับเริ่มจากนำแมงขิงมาหักแยกออกจากกันเป็นชิ้นเล็กๆก่อน เพื่อให้เราเข้าถึงทุกซอกทุกมุมได้ง่ายขึ้น จากนั้นเตรียมอ่างใบเล็กใส่น้ำเติมเกลือแกงลงไปสองช้อนโต๊ะ เกลือจะทำหน้าที่ฆ่าเชื้อโรคตามธรรมชาติครับ และที่เด็ดคือให้ใส่เบกกิ้งโซดาหรือผงฟูลงไปอีกเล็กน้อย เบกกิ้งโซดาจะช่วยทำให้นวลขิงและคราบดินที่แข็งๆอ่อนตัวลงให้ท่านแช่ทิ้งไว้สักสิบนาทีแล้วใช้แปรงสีฟันเก่าสะอาดอาดขัดเบาๆตามซอก ท่านจะเห็นเลยว่าน้ำที่ล้างออกมานั้นขุ่นคลักและมีตะกอนออกมาเยอะมาก นี่คือสิ่งที่น้ำเปล่าทำไม่ได้ครับสุดท้ายให้ใช้มีดเฉือนส่วนที่เน่าเสียหรือรอยช้ำออกไปแต่อย่าลืมนะครับว่าต้องเก็บเปลือกสวยๆไว้ห้ามปอกออกเด็ดขาดล้างน้ำเปล่าซ้ำอีกครั้งจนสะอาดแล้วพึ่งให้สะเด็ดน้ำเพียงเท่านี้เราก็ได้ขิงที่สะอาดบริสุทธิ์ปลอดภัยและทรงคุณค่าทางยาครบถ้วนพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปแล้วครับ ถ้าท่านพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญกันต่อเลยครับส่วนที่สามขั้นตอนที่สอง การนึ่งขิงกุญแจสำคัญในการปลดล็อกพลังแห่งการรักษาท่านผู้ฟังครับเคยสงสัยไหมครับว่า ทำไมคนส่วนใหญ่ที่พยายามกินขิงสดๆเพื่อสุขภาพถึงเลิกกินไปภายในไม่กี่วันคำตอบนั้นง่ายมากครับเพราะความเผ็ดร้อนที่บาดคอและกลิ่นฉุนกึกที่ทำให้แสบจมูกนั่นเองครับ หลายท่านฝืนกินทางน้ำตาเพราะคิดว่ายาดีต้องขม แต่สำหรับผู้สูงวัยอย่างเราการกินขิงสดที่มีฤทธิ์แรงเกินไป อาจไปกัดกระเพาะจนปวดท้องแสบท้องได้ครับและนั่นคือเหตุผลที่หลายคนถอดใจแต่วันนี้หมอจะบอกความลับที่คุณยายบัวค้นพบโดยบังเอิญ และต่อมาวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ก็ได้ยืนยันแล้วว่าเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดึงประโยชน์จากขิงออกมานั่นก็คือการนำขิงไปนึ่งก่อนนำมาปรุงครับฟังดูแปลกใช่ไหมครับปกติเราได้ยินแต่ขิงดองหรือขิงต้มน้ำ แต่การนึ่งนี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนสำคัญ ในทางวิทยาศาสตร์ขิงสดจะมีสารตัวหนึ่งชื่อว่าจินเจอรอลซึ่งให้รสเผ็ดร้อนที่เราคุ้นเคย แต่เมื่อขิงโดนความร้อนจากการนึ่งที่อุณหภูมิสูง เจ้าจินเจอรอลตัวนี้จะเกิดปฏิกิริยาเคมีเปลี่ยนร่างกลายเป็นสารตัวใหม่ที่ชื่อว่าโชกาออลครับ เจ้าโชกาออลนี้เปรียบเสมือนซูเปอร์ฮีโร่ที่เก่งกว่าจินเจอรอลถึงสองเท่าครับ มันมีความสามารถในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้ชะงัดนักโดยเฉพาะอาการปวดเข่าปวดหลังที่มักกวนใจพวกเรา และที่สำคัญที่สุด มันมีฤทธิ์ในการทำให้อุ่นที่นุ่มนวลแต่ลึกซึ้ง ช่วยกระจายความอบอุ่นไปทั่วร่างกายได้ดีกว่าขิงสดหลายเท่าครับนอกจากประโยชน์ทางยาที่เพิ่มขึ้นแล้วเรื่องรสชาติก็เปลี่ยนไปอย่างน่าอัศจรรย์ครับ ความเผ็ดร้อนที่เคยบาดคอจะหายไปกลายเป็นความเผ็ดนุ่มๆกลิ่นฉุนกึกจะจางลงกลายเป็นกลิ่นหอมละมุน ยายบัวบอกหมอว่าวิธีนี้ทำให้แม้แต่หลานตัวเล็กๆหรือคนที่เกลียดขิงก็ยังกินได้หน้าตาเฉยเลยครับวิธีทำก็ง่ายแสนง่ายครับให้ท่านตั้งหม้อต้มน้ำจนเดือดพล่านแล้ววางซึ้งนึ่งลงไป นำขิงที่เราล้างสะอาดและสะเด็ดน้ำแล้ว วางเรียงลงไปอย่าให้ซ้อนทับกันมากนัก ปิดฝาแล้วนึ่งด้วยไฟกลางค่อนข้างแรงประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ขึ้นอยู่กับขนาดของชิ้นขิงครับระหว่างที่นึ่งท่านจะได้กลิ่นหอมของขิงลอยฟุ้งไปทั่วครัว กลิ่นนี้มีสรรพคุณช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดได้ดีนักแล พอนึ่งเสร็จเปิดฝาออกมาท่านจะเห็นว่าเปลือกขิงจะดูมันวาวขึ้นเนื้อขิงจะนุ่มลงเล็กน้อย และสีจะเข้มขึ้นนิดหน่อย นี่แหละครับคือสัญญาณว่าขิงของเราได้กลายร่างเป็นยาอายุวัฒนะชั้นเลิศเรียบร้อยแล้วหมอเชื่อว่าความรู้เรื่องการเปลี่ยนสารเคมีในขิง ด้วยการนึ่งนี้อาจเป็นเรื่องใหม่สำหรับหลายท่าน ถ้าท่านรู้สึกว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์และน่าตื่นเต้น ช่วยพิมพ์คำว่าเยี่ยมมากหรือสุดยอด ลงในคอมเมนต์ให้หมอทราบหน่อยนะครับหมอจะได้มีกำลังใจหาเกร็ดความรู้ดีๆแบบนี้มาฝากอีกครับส่วนที่ สี่ ขั้นตอนที่สามการหั่นและตากแห้งให้พอหมาดเพื่อการเก็บรักษาที่ปลอดภัยข้อผิดพลาดที่น่าเสียดายที่สุดและเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้หลายคนล้มเหลวในการทำขิงดองก็คือความใจร้อนนี่แหละครับ หลายท่านพอเห็นขิงหนึ่งสุกหอมฉุยก็รีบหั่นแล้วจับยัดใส่ขวดโลเทน้ำส้มสายชูใส่ทันทีเพราะคิดว่ายิ่งทำเร็วยิ่งสดใหม่ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับกลายเป็นฝันร้ายครับผ่านไปแค่ สองถึงสาม วัน ท่านจะเริ่มเห็นฝ้าขาวๆหรือราศีเขียวๆลอยฟูฟ่องขึ้นมาบนผิวน้ำดอง นั่นแปลว่าขิงกระปุกนั้นเสียแล้วครับ ต้องเททิ้งสถานเดียว น่าเสียดายทั้งของน่าเสียดายทั้งเวลา และที่สำคัญคือเสียความรู้สึกมากๆหมอขออธิบายแบบเข้าใจง่ายๆนะครับว่าศัตรูตัวฉกาจของการถนอมอาหารคือ ความชื้นส่วนเกินครับ เมื่อเรานึ่งขิงเสร็จใหม่ๆภายในเนื้อขิงจะฉ่ำไปด้วยน้ำ หากเรานำไปหมักทันทีน้ำในขิงจะซึมออกมาเจือจางน้ำส้มสายชู ทำให้ความเข้มข้นลดลง จนไม่สามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรียได้ครับนี่คือสาเหตุที่ทำไมมันถึงเน่าเร็วดังนั้น ขั้นตอนการตากหรือผึ่งให้แห้งจึงไม่ใช่แค่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดของเมนูนี้ครับ ยายบัวสอนหมอเสมอว่าการตากแดดไม่ใช่แค่ทำให้แห้งแต่เป็นการอาบแดดให้ขิงได้รับพลังงานหยางจากธรรมชาติซึ่งจะยิ่งช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายเรา เวลาทานเข้าไปด้วยครับนอกจากนี้ในทางวิทยาศาสตร์ การทำให้แห้งจะช่วยระเหยน้ำส่วนเกินออกไปทำให้สารสำคัญอย่างโชกาออลที่เราอุตส่าห์นึ่งจนได้มานั้นมีความเข้มข้นขึ้นไปอีกครับเหมือนเราเคี่ยวยาให้งวดลง ประโยชน์ก็จะอัดแน่นอยู่ในทุกคำที่เคี่ยวแถมยังทำให้เนื้อขิงมีความกรอบกรอบเคี้ยวเพลินไม่เละยุ่ยเหมือนขิงต้มเปื่อยๆด้วยครับวิธีทำที่ถูกต้องคือหลังจากรอให้ขิงนึ่งเย็นตัวลงแล้วให้ท่านนำมาหั่นเป็นแผ่นบางๆตามแนวขวางลายเส้นของขิงนะครับจะได้เคี้ยวง่ายไม่เป็นเสี้ยน แล้วนำไปวางเรียงบนตะแกรงหรือกระด้ง อย่าให้ทับกัน นำไปตากในที่ที่มีลมโกรกและมีแดดส่องถึงครับ เคล็ดลับสำคัญอยู่ที่การเช็คความแห้งครับ เราไม่ได้ต้องการขิงแห้งสนิทแข็งโป๊กเหมือนขิงแผ่นที่ขายตามร้านยาจีนนะครับ เราต้องการแค่พอหมาดๆให้ท่านลองหยิบชิ้นขิงขึ้นมาสัมผัสดู ถ้าผิวหน้าดูแห้ง ไม่แฉะติดมือ ขอบขอบเริ่มม้วนงอเล็กน้อย แต่พอลองบีบดู ตรงกลางยังมีความนุ่มยืดหยุ่นอยู่ เหมือนแก้มเด็กที่เด้งสู้มือ แบบนี้ถือว่าใช้ได้แล้วครับ ยายบัวมักจะเปรียบเปรยว่า ขิงที่พร้อมดองต้องเหมือนคนแก่ที่มีประสบการณ์ คือภายนอกอาจดูแห้งกรานไปบ้างตามกาลเวลา แต่ภายในยังคงความอ่อนโยนและมีชีวิตชีวาอยู่เสมอครับ ถ้าทำได้แบบนี้ รับรองว่าขิงดองของท่านจะเก็บไว้ได้นานเป็นปี ไม่มีเน่าเสียแน่นอนครับ ส่วนที่ ห้า ขั้นตอนที่ สี่ การดองด้วยน้ำส้มสายชูและน้ำตาลกรวด การจับคู่ที่สมบูรณ์แบบ เราเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่เป็นหัวใจสำคัญของการปรุงยานี้แหละครับ นั่นคือการดองครับ ขั้นตอนนี้เปรียบเสมือนการแต่งงานระหว่างวัตถุดิบต่างๆ เพื่อให้เกิดรสชาติที่กลมกล่อมและสรรพคุณทางยาที่สูงสุด แต่หมอต้องขอเตือนด้วยความหวังดีครับว่า นี่เป็นด่านปราบเซียนที่ทำให้หลายคนตกม้าตายมานักต่อนัก เพียงเพราะมองข้ามรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เรื่องความสะอาดครับ ปัญหาใหญ่ที่หมอพบบ่อยมากคือ หลายท่านใช้ภาชนะอะไรก็ได้ที่หาได้ใกล้มือ อาจจะเป็นขวดพลาสติกเก่า หรือขวดแก้วที่ล้างไม่สะอาดดี พอเอามาดองขิงผ่านไปไม่กี่วันก็เกิดฟองฟอด มีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวเหมือนของเน่า นั่นเป็นเพราะเชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่ได้รับเชิญมันลงไปเติบโตแข่งกับขิงของเราครับ ยายบัวสอนหมออย่างเคร่งครัดเลยครับ ว่า ภาชนะที่จะนำมาใส่ขิงดอง ต้องเป็นขวดโหลแก้วเท่านั้น เพราะแก้วมีความเสถียรไม่ทำปฏิกิริยากับกรดของน้ำส้มสายชู และไม่ปล่อยสารเคมีอันตรายออกมาเหมือนพลาสติกครับ วิธีเตรียมขวดโหลที่ถูกต้อง คือต้องล้างให้สะอาด แล้วนำไปลวกด้วยน้ำเดือดเพื่อฆ่าเชื้อโรค จากนั้นต้องคว่ำหรือตากแดดให้แห้งสนิท แห้งสนิทที่ว่าห้ามมีหยดน้ำเกาะแม้แต่หยดเดียวนะครับ และที่สำคัญที่สุดห้ามมีคราบน้ำมันติดอยู่เด็ดขาด เพราะน้ำมันกับน้ำดองเป็นศัตรูกัน จะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายมากครับ เมื่อขวดโหลพร้อมแล้ว พระเอกนางเอกคู่ต่อไปที่เราจะเชิญลงโหลคือน้ำตาลกรวดและน้ำส้มสายชูครับทำไมต้องเป็นน้ำตาลกรวดทำไมใช้น้ำตาลทลายขาวไม่ได้ ในทางวิทยาศาสตร์ น้ำตาลทรายขาวผ่านการฟอกสี และกระบวนการทางเคมีเยอะครับ ซึ่งอาจก่อให้เกิดการอักเสบในร่างกายผู้สูงอายุได้ง่าย แต่น้ำตาลกรวดนั้นในทางแพทย์แผนไทยถือว่าเป็นน้ำตาลที่มีฤทธิ์ที่เย็นกว่า หวานนุ่มนวลกว่า และมีสรรพคุณช่วยขับเสมหะ บำรุงปอดครับ เมื่อความหวานเย็นของน้ำตาลกรวด ไปเจอกับความเปรี้ยวของน้ำส้มสายชู และความเผ็ดร้อนของขิง มันจะเกิดสมดุลที่พอเหมาะพอดี ไม่ร้อนแรงจนเกินไปครับ นอกจากเรื่องรสชาติแล้ว น้ำตาลกรวดยังทำหน้าที่เป็นสารกันบูดตามธรรมชาติชั้นยอดครับ เมื่อมันละลาย มันจะสร้างสภาวะที่มีความเข้มข้นสูง จนเชื้อแบคทีเรียร้ายๆ ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ เป็นการถนอมอาหารด้วยภูมิปัญญาโบราณที่ชาญฉลาดมากครับ ส่วนน้ำส้มสายชูนั้น คือตัวทำละลายที่จะช่วยดึงสารสำคัญจากขิงออกมาครับ กรดอะซิติกในน้ำส้มสายชู มีงานวิจัยยืนยันว่าช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้ากระแสเลือด เหมาะมากสำหรับผู้สูงวัยที่กังวลเรื่องเบาหวาน และยังช่วยลดไขมันในเลือดได้อีกด้วยครับ ท่านสามารถเลือกใช้น้ำส้มสายชูได้สองแบบครับ ถ้าท่านชอบรสชาติเข้มข้น หอมลึกๆ แบบผู้ดี ให้เลือกใช้น้ำส้มสายชูบัลซามิก หรือน้ำส้มสายชูหมักจากองุ่นครับ แต่ถ้าท่านชอบรสชาติเบาๆ สดชื่น กินง่าย สบายท้อง ให้เลือกใช้น้ำส้มสายชูหมักจากข้าว ครับ ยายบัวแกจะชอบแบบหมักจากข้าวมากกว่า เพราะแกบอกว่ามันหอมนวลๆ เข้ากับกลิ่นขิงไทยดีครับ วิธีการบรรจุก็ไม่ยากครับ ให้ท่านนำแผ่นขิงที่ตากจนหมาดดีแล้ว ใส่ลงไปในขวดโหล พยายามกดให้แน่นที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อไล่อากาศออกครับ จากนั้นโรยน้ำตาลกรวดลงไปด้านบน ปริมาณตามชอบครับ ถ้าชอบหวานหน่อยก็ใส่เยอะนิดนึง ขั้นตอนสุดท้ายคือ เทน้ำส้มสายชูลงไปให้ท่วมมิด แผ่นขิงทุกชิ้นครับ ต้องท่วมมิดนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ขิง สัมผัสกับอากาศ ซึ่งจะทำให้ดำคล้ำและขึ้นราได้ ปิดฝาให้สนิท แล้วนำไปวางไว้ในที่ร่ม อุณหภูมิห้องปกติ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นครับ รอเวลาประมาณ สิบ วัน ให้น้ำตาลกรวดละลายจนหมด และน้ำส้มสายชูซึมเข้าเนื้อขิง สีของน้ำจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูระเรือสวยงามตามธรรมชาติ นั่นคือสัญญาณว่ายาอายุวัฒนะของท่านพร้อมรับประทานแล้วครับ เชื่อผมเถอะครับว่าการรอคอย สิบ วันนี้คุ้มค่ามาก เมื่อท่านเปิดฝาขวดออกมา กลิ่นหอมที่โชยออกมาจะทำให้ท่านรู้สึกสดชื่น และเมื่อได้ลิ้มรสขิงดองชิ้นนั้นจะไม่ใช่แค่เครื่องเคียงอีกต่อไป แต่มันคือของขวัญล้ำค่าที่ท่านมอบให้กับร่างกายของท่านเองครับ ส่วนที่ หก วิธีรับประทานและประโยชน์ในชีวิตจริง การใช้ประโยชน์สูงสุดในที่สุดช่วงเวลาแห่งความสุขก็มาถึงแล้วครับ หลังจากที่ท่านอดทนรอคอยมาครบ สิบ วัน ถึงเวลาที่เราจะเปิดขวดโหลแห่งสุขภาพนี้มาใช้กันแล้วครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า แล้วเราควรจะกินยังไง กินตอนไหนถึงจะได้ผลดีที่สุด หมอมีคำแนะนำง่ายๆ ที่ทำตามได้ทุกวันครับ ให้ท่านตักขิงดองขึ้นมาวันละ สองแผ่นเท่านั้นครับ ไม่ต้องมากกว่านี้ ทานพร้อมกับมื้อเช้า ไม่ว่าท่านจะทานข้าวต้ม โจ๊ก หรือข้าวสวย ขิงดองสองแผ่นนี้จะทำหน้าที่เป็นยอดขุนพลที่เข้าไปปลุกระบบย่อยอาหารให้ตื่นตัวครับ เคยไหมครับที่ตื่นมาแล้วรู้สึกปากขม คอแห้ง ไม่อยากอาหารเลย นั่นคือสัญญาณว่าระบบย่อยของท่านยังหลับไหลอยู่ครับ รสชาติเปรี้ยวอมหวาน และความเผ็ดซ่านิดๆของขิงดอง จะไปกระตุ้นต่อมน้ำลายและน้ำย่อยให้หลั่งออกมาทันที ทำให้ท่านรู้สึกอยากอาหาร ทานข้าวได้อร่อยขึ้น และที่สำคัญสารโชกาออลในขิงจะช่วยขับลม ลดอาการท้องอืดหลังอาหารเช้าได้อย่างชะงักครับ นอกจากเรื่องกินแล้ว เรื่องความอบอุ่นก็สำคัญไม่แพ้กันครับ ผู้สูงอายุหลายท่านมักบ่นว่ามือเท้าเย็น โดยเฉพาะในห้องแอร์หรือตอนเช้าๆ การกินขิงนึ่งดองเป็นประจำ จะช่วยขยายหลอดเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลม ให้วิ่งพล่านไปถึงปลายมือปลายเท้า ท่านจะรู้สึกอุ่นวาบขึ้นมาจากข้างใน สบายตัวกระปรี้กระเปร่า เหมือนได้ชาร์จแบตเตอรี่ให้ร่างกายใหม่เลยครับ แต่ความลับยังไม่จบแค่นั้นครับ สิ่งที่หลายคนมักมองข้ามและเททิ้งไปอย่างน่าเสียดายคือ น้ำดองขิง สีชมพูสวยๆ นั่นแหละครับ ยายบัวบอกหมอว่าห้ามทิ้งเด็ดขาด เพราะนี่คือน้ำทิพย์ที่รวมเอาสารสกัดจากขิง และเอนไซม์จากน้ำส้มสายชูไว้ด้วยกัน วิธีทานให้อร่อยเหาะคือ ให้ท่านตักน้ำดองนี้สักหนึ่งช้อนโต๊ะผสมกับน้ำอุ่น หรือน้ำโซดาเย็นๆ ถ้าท่านชอบความซ่าเติมน้ำผึ้งลงไปอีกนิดหน่อย ท่านจะได้เครื่องดื่มที่รสชาติคล้ายกับน้ำอัดลมโคลาแต่เป็นโคลาธรรมชาติที่ปราศจากคาเฟอีนและสารเคมีครับ ดื่มแล้วสดชื่น ชุ่มคอ ช่วยย่อยอาหาร และช่วยล้างลำไส้ให้สะอาดหมดจดครับ สุดท้ายนี้ หมออยากจะฝากไว้ว่า การดูแลสุขภาพในวัยเกษียณ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพายาอาหารเสริมราคาแพงจากต่างประเทศเสมอไปครับ ภูมิปัญญาไทยๆอย่างขิงนึ่งดองสูตรยายบัวนี้ คือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีว่า ของดี ราคาถูก และทำง่าย ยังมีอยู่จริง และมันอยู่ในมือของท่านแล้วครับ ลองทำดูนะครับ แล้วท่านจะหลงรักสุขภาพใหม่ของตัวท่านเองครับ เรื่องราวของคุณยายบัวแสดงให้เห็นว่าสุขภาพที่ดีไม่ต้องจ่ายแพง เพียงแค่เรารู้วิธีใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบใกล้ตัวอย่างขิงอย่างถูกต้อง เราก็สามารถมีชีวิตที่ยืนยาวและพึ่งพาตัวเองได้ หมอวิทย์ขอท้าให้ท่านลองทำสูตรนี้ดู แล้วคอมเมนต์คำว่า ฉันจะเริ่มทำเพื่อยืนยันกับตัวเองว่า ท่านจะดูแลร่างกายนี้ให้ดีที่สุด ถ้าข้อมูลนี้มีประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนๆวัยเดียวกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ สวัสดีครับ